ขอนำส่งคำอำนวยพรจากท่านอาจารย์เจ้า วันที่ 17 พฤษภาคม 2563 อรุณสวัสดิ์ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง มีสิริมงคล มีความผาสุก และโชคดี ขอให้ทุกท่านเดินบนเส้นทางเต๋าของแต่ละคนให้ดี ท่านเหลาจื่อมีของวิเศษอยู่ 3 สิ่ง คือ รักเมตตา ประหยัด อ่อนน้อมถ่อมตน ผู้ที่เข้าใจและยืนหยัดรักษาไว้ ก็จะกลายเป็นผู้ที่มีเต๋า แล้วจะเข้าใจของวิเศษ 3 สิ่งนี้ได้อย่างไร วันนี้เรามาศึกษาคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 67 มาดูกฎเกณฑ์ 3 ข้อแฝงเร้นอยู่ในคัมภีร์บทนี้พร้อมกัน กฎเกณฑ์ที่ 1 รูปลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ไร้รูปลักษณ์ ดังนั้นจึงไม่มีใครเหมือน ผู้ที่มีเต๋าอย่างแท้จริง ดูแล้วไม่เหมือนผู้มีเต๋า เนื้อความ ทั่วหล้ากล่าวว่าเต๋ายิ่งใหญ่ไม่มีใครเหมือน เป็นเพราะเต๋ายิ่งใหญ่มาก จนไม่มีอะไรเทียบ หากเต๋าเหมือนสิ่งใด ก็เป็นสิ่งเล็กกระจิริดมานานแล้ว ท่านเหลาจื่อกล่าวในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 4 ว่า เต๋าดำรงอยู่มาก่อนที่จะมีจักรวาลหรือฟ้าดิน เกี่ยวกับเรื่องนี้ คนจำนวนมากไม่เข้าใจ ในบทที่ 8 ก็ยังกล่าวถึงคุณสมบัติของน้ำที่หล่อเลี้ยงสรรพสิ่งโดยไม่ยื้อแย่ง อยู่ที่ต่ำซึ่งผู้คนรังเกียจ ซึ่งใกล้เคียงเต๋าที่สุด ในข้อนี้คนจำนวนมากก็ไม่ค่อยเข้าใจอีก และท่านเหลาจื่อยังได้กล่าวในบทที่ 34 ว่า เต๋าเหมือนอากาศที่ไร้รูปลักษณ์ แต่มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง บทที่ 42 กล่าวว่า เต๋าสร้างสรรค์จักรวาล ฟ้าดิน และสรรพสิ่ง รวมไปถึงมนุษย์ด้วย เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ คนจำนวนมากยิ่งไม่เข้าใจ สรุปแล้วเต๋าคืออะไรกันแน่ อันที่จริง เต๋าไม่เหมือนอะไรทั้งสิ้น ท่านเหลาจื่อกล่าวว่า เป็นเพราะเต๋ายิ่งใหญ่มากจนไม่มีอะไรเทียบ ความหมายก็คือ เป็นเพราะเต๋ายิ่งใหญ่เกินไป ใหญ่จนไร้ขอบไร้เขต จนหาอะไรมาเปรียบก็ไม่เหมือน ดังนั้นผู้ที่มีเต๋าอย่างแท้จริง ดูแล้วไม่เหมือนผู้ที่มีเต๋า หากดูแล้วค่อนข้างจะมีเต๋า การมีเต๋าประเภทนี้จะถือว่าอยู่ในทางสายเล็ก ไม่ใช่เต๋าที่ยิ่งใหญ่ที่ไร้ขีดจำกัด ท่านเหลาจื่อรู้ว่า ในเมื่อไม่สามารถใช้ภาษาในการอธิบายรูปลักษณ์ของเต๋าได้ จึงได้สรุปความหมายของเต๋าไว้เป็น3ด้าน กฎเกณฑ์ที่2 เต๋ามี3สิ่งวิเศษคือ รักเมตตา ประหยัด และอ่อนน้อมถ่อมตน เนื้อความ ข้ามี3สิ่งวิเศษ ยืนหยัดรักษาไว้ 1 คือรักเมตตา 2 คือประหยัด สิ่งที่3คืออ่อนน้อมถ่อมตน มีรักเมตตาจึงกล้าหาญ ประหยัดจึงมั่งมี อ่อนน้อมถ่อมตนจึงเป็นผู้นำปวงชน ปัจจุบันทิ้งเมตตาแสวงความกล้า ทิ้งประหยัดแสวงมั่งมี ทิ้งอ่อนน้อมเอาแต่อวดดี สุดท้ายมีแต่ความตาย สิ่งวิเศษชิ้นที่1 มีรักเมตตาจึงกล้าหาญ รักเมตตาคืออะไร รักเมตตาสามารถเปรียบได้กับจิตใจของความเป็นแม่ ในฐานะที่เป็นผู้นำ เป็นผู้ปกครอง หากมีจิตใจของความเป็นแม่ จึงจะสามารถแบกรับและมีความกล้าหาญได้อย่างแท้จริง หากไม่มีจิตใจของความเป็นแม่ พอมีปัญหาก็จะขายชาติ ขายประชาชนเสียแล้ว และเมื่อมีปัญหาก็จะโยนความผิดให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ผลักลูกน้องให้ออกไปรับความผิดแทน เช่นนี้ก็ถือว่าเขาไม่คู่ควรกับตำแหน่งนี้ ดังนั้นท่านเหลาจื่อกล่าวว่า มีรักเมตตาจึงกล้าหาญ สิ่งวิเศษชิ้นที่2 ประหยัดจึงมั่งมี จุดอ่อนที่อันตรายที่สุดของมนุษย์คืออะไร คือรักษาหน้าตา ชอบเปรียบเทียบแข่งขัน หากมีรสนิยมฟุ่มเฟือยเหล่านี้ ก็จะไม่สามารถมั่งมีได้ มั่งมีก็คือคงอยู่ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือกิจการ ก็ล้วนไม่อาจเจริญพัฒนาได้อย่างยั่งยืน สำหรับชีวิตก็เช่นเดียวกัน หากไม่รู้จักทำจิตให้ผ่องใสลดกิเลส มีความโลภความทะยานอยากไม่มีที่สิ้นสุด พลังในร่างกายก็ยากที่จะรักษาไว้ได้ สุดท้ายชีวิตก็ไม่สามารถเจริญพัฒนาได้อย่างยาวนาน ดังนั้นคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 59 ท่านเหลาจื่อนำบทนั้นมาเน้นย้ำถึงคุณธรรมของความประหยัดเรียบง่าย ซึ่งเป็นวิถีของการหยั่งรากลึก มีฐานเหนียวแน่น เป็นเหตุที่อยู่ได้ยาวนาน สิ่งวิเศษชิ้นที่ 3 อ่อนน้อมถ่อมตนจึงเป็นผู้นำปวงชน อ่อนน้อมถ่อมตนที่ท่านเหลาจื่อกล่าวถึงนี้ ก็คือเมื่อทำหน้าที่นำทุกคนในการทำงาน ควรจะรู้จักหลักเหตุผลของจะอยู่หน้าผู้คนพึงต้องวางลาภยศอยู่หลัง ที่กล่าวถึงในคัมภีร์บทที่ 7 และบทที่ 66 นั่นก็คือ ต้องเอาผลประโยชน์ของตนวางไว้ข้างหลัง เมื่อพบปัญหาให้เริ่มคิดจากมุมมองของผู้อื่นก่อน อย่าใช้อคติส่วนตัว อย่าให้ความสำคัญแต่กับเรื่องของตนเอง เรื่องของผู้อื่นกลับไม่ใส่ใจ ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่นเลยแม้แต่น้อย ไม่มีใครชอบคนแบบนี้ หากเป็นเช่นนี้ ท่านได้ปิดหนทางสู่การเจริญเติบโตและความสำเร็จของท่านเองเสียแล้ว ดังนั้น ท่านเหลาจื่อจึงกล่าวว่า ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเช่นนี้ เราจึงจะก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆ เติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง จนกระทั่งประสบความสำเร็จ โชคและภัย เป็นความขัดแย้งที่เป็นคู่กัน อันที่จริง หน้าและหลังก็เป็นความขัดแย้งที่คู่กันเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ กฎเกณฑ์ของภัยและโชคพึ่งพากัน ก็ประยุกต์ใช้กับหน้าและหลังได้ คนที่ขอแย่งชิงที่จะอยู่หน้า อันที่จริง ความล้าหลังกำลังไล่ตามเขาอยู่ ส่วนคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่กล้าอยู่หน้า คนทั่วหล้า ความล้าหลังจะไม่เกี่ยวพันกับเขา ดังนั้นยิ่งท่านไม่เรียกร้องการนำหน้า การนำหน้าก็จะยิ่งมาหาท่าน กฎเกณฑ์ที่ 3 สิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ทหาร คือความเมตตา เนื้อความ ใช้ความรักเมตตา สู้รบย่อมมีชัย รักษาย่อมมั่นคง สวรรค์จะช่วยเหลือ ด้วยรักเมตตาปกป้องไว้ ท่านเหลาจื่อกล่าวว่า พลังของความรัก สามารถต่อต้านศัตรูทั้งหลายที่เข้ามาทำร้ายได้ มีเพียงผู้ที่ขาดเต๋าเท่านั้นที่สวรรค์จะไม่ช่วยเหลือ แล้วเหตุใดสวรรค์จึงต้องเรียกร้องจากท่านด้วย เพราะในตัวท่านมีสิ่งล้ำค่าที่สุดของมนุษย์อยู่ นั่นก็คือ รักเมตตา สำหรับผู้ที่เรียนด้านการทหารทั่วไป น้อยคนมากที่จะเอ่ยถึงรักเมตตา และยิ่งน้อยไปอีกที่จะกล่าวว่ารักเมตตาสามารถเอาชนะการสู้รบได้ แต่ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ท่านเหลาจื่อได้เน้นย้ำเป็นพิเศษว่า มีเพียงความรักเมตตา จึงจะสู้รบย่อมมีชัย รักษาย่อมมั่นคง สวรรค์จะช่วยเหลือ ด้วยรักเมตตาปกป้องไว้ นี่หมายความว่า ใช้จิตแห่งรักเมตตามานำการสู้รบ ไม่ใช้การสละชีวิตมาแลกชัยชนะ ไม่ใช้กำลังทหารยึดครองได้ใต้หล้า แต่กลับเอาชนะและรักษาความมั่นคงไว้ได้ รักเมตตาคือหัวใจของเต๋า และเป็นคุณสมบัติของแผ่นดินที่กว้างใหญ่ รักเมตตายังเป็นความเชื่อมั่นศรัทธาอย่างหนึ่ง เป็นภาษาสากล ที่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาเลย สรุปแล้ว หากสวรรค์ต้องการช่วยโลก ก็จำเป็นต้องทำให้ความดี ความรัก และความเมตตาอยู่กับมนุษย์โลกอย่างยาวนาน ความรักเมตตาคือการบ่มเพาะจริง ดูแลจริง ความรักเมตตาคือต้องรู้ จะมองเต๋าในมุมกว้าง ทั้งยังต้องระมัดระวังในการเริ่มทำจากเรื่องเล็ก ดังนั้นไม่เพียงแต่การทำสงครามจะต้องมีรักเมตตา ในการบริหารประเทศ บริหารองค์กร หรือครอบครัว การปฏิบัติต่อผู้น้อยก็ต้องใช้หลักการเดียวกันนี้ ยืนหยัดในคุณธรรมของความรักเมตตา ซึ่งจะเป็นหลักประกันพื้นฐานที่จะทำให้ไม่พ่ายแพ้ กฎเกณฑ์ของเต๋าที่ยิ่งใหญ่นี้ ดูเหมือนจะตรงข้ามกับการรับรู้ทั่วไปในสังคมมนุษย์ แต่ในความเป็นจริง กฎเกณฑ์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เรารู้สึกว่ามันตรงข้ามกัน นั่นเป็นเพราะเรายังมองไม่เห็นความเป็นจริงของมันนั่นเอง ประเด็นสำคัญของบทนี้คือ ข้ามีสามสิ่งวิเศษ ยืนหยัดรักษาไว้ ซึ่งก็หมายถึง การยืนหยัดรักษาการฝึกปฏิบัติจริงไว้ ชีวิตจะเดินไปบนเส้นทางที่สว่างไสวอันเป็นเอกลักษณ์ของตนเองตามธรรมชาติ ในช่วงต่อต้านโรคระบาด เราศึกษาคัมภีร์เต้าเต๋อจิงวันละบท หากศึกษาครบ 81 บทแล้ว เชื่อว่าพลังเต๋าแห่งของวิเศษ3สิ่ง จะหลั่งไหลสู่ตัวท่าน เป็นเพื่อนร่วมเดินทางสู่ประตูแห่งความผาสุกและปลอดภัย ขอขอบคุณทุกท่าน ขอให้เราร่วมกันสร้างพลังกำแพงแห่งสุขภาพแข็งแรงที่ต้านโรคระบาด เมื่อโลกใบนี้ดี ประเทศจีนจึงดี และทุกคนก็ดีด้วย จึงเรียกว่าดีจริง ข้าพเจ้าอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิง 3 จบ แผ่บุญกุศลให้ประเทศจีนสงบสุข อันผิงไท่ ให้ชาวโลกสงบสุข อันผิงไท่ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว 17 พฤษภาคม 2563 ณกมล บรรจงวุฒิ แปลภาษาไทย ปุณธริกา อภินรเศรษฐ์ อ่าน